นี่คือหน้าแปลงที่เก้านะคะ จะเห็นได้ว่านี่นะเป็น หลักเขตนะคะ ตรงธงสีฟ้าตรงนี้นะคะ เป็นหลักเขตเนาะ แล้วก็ด้านหน้าแปลงก็จะเห็นเป็นท่อระบายน้ำนะคะ ซึ่งทำไว้อย่างดีนะคะ เป็นคอนกรีตนะคะ แปลงนี้ สองร้อยสี่ ตารางวาค่ะ อยู่ติดกับถนนนะคะ ตรงนี้เดี๋ยวจะ พาทุกท่านดูถนนด้านหน้าแปลงก่อนเนาะ อ่า นี่คือ หน้าแปลงที่เก้านะคะ เราจะหันไปทางทิศใต้ แปลงนี้ก็อยู่บริเวณมุมพอดีนะคะ นี่ค่ะ แปลงที่หนึ่งนะคะ จะอยู่บริเวณเต็นท์ขาวนะ แล้วเราก็เข้ามาด้านในนะคะ จะเป็นด้านในสุดนะคะ หน้าแปลงก็จะเป็นถนน ลูกรังนะคะ ตรงนี้ก็ แน่นมากๆเลยค่ะ แล้วก็ถมมานานนะคะ เป็นสิบสิบปี อ่า ฝั่งตรงข้ามนะคะ จะเป็นแปลงที่สิบนะคะ แปลงที่สิบก็เริ่มตรงธงนี้เนาะ ไปจนถึงธงตรงนู้นนะคะ เอาละค่ะ เราไปต่อกันที่แปลงที่เก้านะ จะเห็นได้ว่าแปลงที่เก้าเนี่ยจะอยู่ใกล้กับแหล่งน้ำนะคะ ซึ่งถ้าใคร อยากทำการเกษตรนะ อยากปลูกต้นไม้นะคะ แปลงนี้เหมาะมากๆเลยทีเดียวนะคะ วันนี้ก็ได้ บรรยากาศธรรมชาติค่ะ ดินถมเต็มนะคะ แล้วก็มีต้นไม้นะ ในแปลงมีถึงสองต้นนะคะ ต้น ขนาดกลางๆนะ ไม่ได้ใหญ่มากนะ ก็จะได้ยินเสียง จิ้งหรีดนะคะ เสียงของความเป็นธรรมชาติ เวลาที่ท่านปลูกต้นไม้นะคะ ท่านก็เอาน้ำจากบ่อตรงนี้ค่ะ เอามารดน้ำต้นไม้ได้เลยนะคะ ไม่ต้องเปิดน้ำประปาให้เปลืองนะคะ ด้านหลังแปลงนะคะ ก็จะอยู่ธงสีชมพูนะ ธงสีชมพูตรงนี้นะคะ ไปจนถึงธงสีขาวค่ะตรงนี้ นี่คือบรรยากาศจริงนะคะ ก็วันนี้มีรถลูกค้าเข้ามาดูที่ดินค่ะหลายท่าน ทางเรานะคะยินดีต้อนรับนะคะ ลูกค้าที่ต้องการเข้ามาชมที่ดินนะคะ นัดได้เลยค่ะที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง นะคะ สอง สาม หนึ่ง ศูนย์ สี่ สี่ สอง ติดต่อคุณชุติมานะคะ ชุติมายินดีพาทุกท่านเข้ามาชมที่ดินของเรานะคะ ซึ่ง เป็นที่ดินที่เหมาะแก่การปลูกบ้านพักอาศัยเนาะ หรือว่าบ้านพักตากอากาศนะได้หมดเลยนะคะ นี่คือ บรรยากาศท้ายแปลงค่ะ แปลงมุมนะคะ แปลงมุมก็จะมีแปลง หนึ่งนะคะถึง แปลงหนึ่งแปลงเก้านะคะ ฝั่งที่หันไปทางทิศใต้เนาะแล้วก็ แปลงสิบแปลงสิบแปดนะคะ จะหันไปทางทิศเหนือ ด้านท้ายแปลงก็จะประมาณนี้ค่ะ